สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าเซฟตี้ยี่ห้อ SOMO รุ่น ZM ศูนย์สองสอง SB ที่ได้รับมาตรฐาน EN สามสี่ห้า จากยุโรปค่ะ วัสดุนะคะจะเป็นหนัง พี ยู ค่ะ พร้อมด้วยลวดลายงูด้านข้างค่ะ เพื่อดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น ส่วนหัวจะเป็นหัวเหล็กพร้อมบุฟองน้ำด้านใน ช่วยป้องกันนิ้วเท้าของเราเนี่ยจากการเกิดอุบัติเหตุในการทำงานได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดการเสียดสีด้วย พื้นข้างในนะคะจะเป็นไทโพลีแล้วก็รอบข้างเนี่ยจะเป็นฟองน้ำบุด้วยตาข่ายสีเทา ตัวนี้จะช่วยระบายความชื้นแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ดีค่ะ ตัวพื้นด้านนอกนะคะจะเป็นวัสดุโพลียูรีเทนหรือว่าพื้น พี ยู นั่นเอง จะมีตัวอักษรเขียนว่า Oil Resistant หรือว่า Acid Resistant หมายถึงสามารถต้านทานน้ำมันแล้วก็ต้านทานกรดได้ค่ะ ตัวรองเท้าเซฟตี้นะคะมีขนาดให้เลือกตั้งแต่เบอร์ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook Eminence Industrial หรือช่องทาง ไลน์ at safetybyeminence เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ครั้งต่อไปจะมีอะไรมารีวิวให้ดู รอติดตามชมได้เลยนะคะ บ๊ายบาย